มาเบิ่งวิธีการต่อมือจ้ะพี่น้อง ต่อมือพระ นี่ก็คือมือด้านสั้นของเพิ่นเนาะจ้ะ เฮาแยกออกมาด้านสั้นกับด้านยาว ตอนนี้จะต่อมือด้านสั้นก่อนเนาะจ้ะ นี่แหละ เฮาจะใส่เจียงจี้หม่องรอยต่อจ้ะ แล้วก็จับเข้าไปต่อกันเลยพี่น้อง ง่ายๆ พี่น้อง บ่ได้ยาก เพิ่นมีมาร์กของเพิ่นอยู่เด้จ้ะ มาร์กในส่วนมือเพิ่นเนี่ย เฮาก็เฮ็ดให้มันตรง พอต่อแล้วเฮาก็ใส่เจียงไล่จี้ขี้ผึ้งให้เรียบเนียน อย่าให้เป็นฮอยตะปุ่มตะป่ำนี่แหละจ้ะ แต่ในส่วนของแขนด้านยาวของเพิ่นนี่ เฮาจะแยกหล่อจ้ะ แยกหล่อต่างหาก แต่ในมือด้านสั้นเพิ่นนี่ เฮาก็จะต่อหล่อไปกับองค์เพิ่นเลยได้เลยจ้ะพี่น้อง เฮาจะไล่ๆ เก็บรายละเอียดในบางส่วนที่ขี้ผึ้งบ่เรียบเนียนนะพี่น้องนะ แต่เฮาจะเน้นในลายเพิ่นซะมากกว่าจ้ะ ลายพระ เฮาจะเฮ็ดให้ดีเลย เพราะว่ายามขัดแต่งนี่ ลายเพิ่นนี่จะแต่งยากพี่น้อง ในส่วนผิวเรียบเนียนนี่ เฮาจะใส่เครื่องเจียซอยได้จ้ะพี่น้อง